นายวรยุทธ์ยอดยิ่งนะครับ ที่พลัดหลงป่าไปตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ได้พบ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่คณะเจ้าที่ก็กำลังเดินทางออกมานะครับ นี้ก็ คุณวรยุทธ์นะฮะก็กลับออกมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดนะครับ นี้ก็คงจะให้ทางคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะครับ ได้ ดูแลนะครับ ก็คงจะระมัดระวังนะครับในการ ดำเนินชีวิตนะครับในหมู่บ้านให้มีความปลอดภัยต่อไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทางคณะเจ้าหน้าที่ได้กลับออกมานะครับ ครบทุกคนแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ รวมแถวแล้วก็ ขอบคุณนะครับ ทางคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดสถานการณ์ แล้วก็ปิดศูนย์ปฏิบัติการของการช่วยเหลือของอำเภอวังชิ้นครับ